หวัดดีตอนเช้าทุกคนพี่น้อง เช้าวันพุธที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2568 พี่น้อง เช้ามื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่นำงัวเด้อมื้อนี้ มาให้อาหารงัวพี่น้องยามมื้อเช้า ให้มันหมักยีสต์ ให้อาหารงัวยามมื้อเช้าพี่น้อง แล้วมันก็เอาฟางมาให้มัน ก็สิมาฝากพี่น้อง มาเว้า มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังพร้อม มีแนวมาฝากพี่น้อง ก็ช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว มันก็สิเป็นโรคระบาด โรคปากเท้าเปื่อย ให้พี่น้องเกษตรกรระมัดระวัง ให้ฉีดยาวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวราคาควายก็เริ่มดีขึ้นแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มดีขึ้นแฮง ให้พี่น้องเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้มันอ้วนๆไว้พี่น้อง เอาไปขายตลาดราคาดี ช่วงนี้ราคาดี อย่าให้นายฮ้อยไปตั๋ว ไปตั๋วอันนั้นซื้อตั๋วขายหลายๆพี่น้อง มีแต่เขาว่ามันถืกๆ เขาตั๋วซื้อ เขาเอามาขายตลาดแล้วก็ขายแพงๆน่ะแหม กำไรเขาได้ตัวละหลายหมื่นแท้แต่ละตัว หันตัวใดเขาตั๋วได้พี่น้อง ฝากไว้อย่าให้เขาตั๋ว ช่วงนี้ราคางัวกำลังดีด ดีดอย่างแรงพี่น้อง แล้วก็มีอาหารก้อนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่ อาหารก้อน อาหารแร่ธาตุนี่ แร่ธาตุก้อนนี่ คุณภาพสูงพี่น้อง งัวเลียละอ้วนละพีละใสขึ้นเด้พี่น้องของผมนี่ ผมเลียเบิ่งเบิดไปก้อนหนึ่งแล้ว แต่ว่าราคายังบ่ฮู้ แต่ว่าก็เว้าพี่น้องฟัง มีแนวมาฝากของดีพี่น้อง เอามาต้อนพี่น้องเกษตรกร ผู้ใดสนใจก็โทรมาส่องจองไว้พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็วางขายแล้ว ลุงวิมลเด้อพี่น้องเด้อ 0934105066 พี่น้อง ราคายังบ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นว่าให้ราคาเพิ่นสิตั้งให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงได้ เพิ่นว่า ตามผมคุยกับเจ้าของอันโรงงานเพิ่น เพิ่นเป็นฝรั่งพี่น้อง เป็นฝรั่งชาวออสเตรเลียตั๊ว เป็นอ้ายกับน้องสองคนที่ผมไปร่วมฉลองเปิดโรงงานเพิ่นเมื่อกี้นี่ล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็มาวางขาย รอพี่น้อง รอ รอ ผมก็รอคือกันนี่ล่ะ แต่ว่านี่ผมได้มารีวิว ก็ดีอีหลีพี่น้อง ผมว่าดี ดีแฮงเด้ ดี เทียบกับหัวอาหารได้เลยล่ะ ตามผมใส่เบิ่ง ก็จั่งได้มาแล้ว จั่งมาลองซื้อไปใส่คนละก้อนสองก้อนเบิ่ง ถ้ามันดีแล้วก็ซื้อต่อ คันบ่ดีก็เซาพี่น้อง เขาว่าเขารับประกันคุณภาพ ดีแน่นอนพี่น้อง ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ละของฝากก็ได้